ZNOOZE นะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะกับการดู Sneak Peek กับ map ใหม่ๆกันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่เราติด Anime Crossover กันแบบเต็มที่เลยนะ ตอนนี้ map ใหม่ๆ ก็มีการเคลื่อนไหวและการแข่งขันกันอย่างยิ่งยวดเลยนะครับผมก็คือแบบว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆนะ เพราะว่า map ใหม่ๆเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจที่ผมอยากจะเล่นแบบสุดๆเลยอะนะครับผมแต่ณปัจจุบันนะครับผมไม่ได้อัดคลิปไว้และอัดไม่ทันนะครับในส่วนของ Anime Reborn นั่นเองวันนี้เรามาอัปเดตกับ Anime Reborn นะก่อนหน้านี้นะครับเป็น Sneak Peek ตัวหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจะปล่อยออกมาแล้วเขาก็จะปล่อย Sneak Peek ตัวใหญ่ออกมาอีกทีนะครับไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกัน แต่เมื่อวานช่วงประมาณ สี่ห้า ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแหละเขาปล่อยออกมาแล้วผมก็ทำการได้ดูไปแล้วนะครับอ่าผมจะบอกความรู้สึกเพื่อนๆแล้วกัน มันเป็นวิดีโอที่แบบไม่มีให้ดูแล้วนะ แต่มันเป็นวิดีโอที่แบบเหมือนไม่เสร็จครับ แล้วก็ ยู ไอ ก็แบบว่ากลัวๆกากๆเลยผมเรียกอย่างนี้เลยดีกว่านะเออแล้วก็อ่าการ maintenance หรืออะไรเงี้ยเขาพยายามจะมาโชว์ว่า gameplay มันเล่นเป็นยังไงด้วยใช้คาคาชิออกมาโชว์ skill อะไรพวกนี้แต่ว่าคาคาชิออกมาวางสี่ ห้า หกตัวแล้วก็แบบอ่า ยู ไอ อะไรเละๆเทะๆแล้วก็ตัววางอะไรเต็มไปหมดคนก็เดินเหมือนเกมมันยังมันมันยังอยู่ในการพัฒนาแต่พยายามที่จะเอามาโชว์หรือมันแบบหรือเอามาแสดงให้เห็นนะครับคนส่วนใหญ่มันก็เลยกด L กันนะครับก็คือรู้สึกแบบว่าเฮ้ยคุณเอามาโชว์อย่างเงี้ยมันแบบเหมือนเกมมันยังไม่เสร็จเลยไม่ได้จะพยายามที่จะทำให้ดูว่าเออ sneak peek ฉันจะโชว์ตัวนี้นะตอนนี้ฉันพัฒนาไปถึงไหนอยู่เดี๋ยวเหมือนทำให้เสร็จแล้วก็เอามาลวกๆนะครับตอนนี้เขาก็เลยต้องออกมาขอโทษนะมอสคิงก็เลยทำการออกมาขอโทษนะครับบอกว่าขอโทษนะสำหรับเรื่องของ sneak peek gameplay ไอตัวล่าสุดเนี่ยที่มันเหมือนยังไม่เสร็จนะครับเรากำลังแบบมันง่ายๆเขาก็ยอมรับแหละว่ามันมันมันยังไม่เสร็จนะครับกำลังอยู่ขั้นตอนการทำนะแล้วก็แบบว่าอ่าพวกเราเนี่ยทำงานอย่างหนักนะครับในโปรเจกต์นี้นะครับเพื่อจะแสดง เกมที่สุดยอดออกมาสร้างเกมที่สุดยอดออกมานั่นเองดังนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยคาดหวังนะครับว่าอยากให้เกมมันเสร็จเพื่อจะแบบว่าโชว์ sneak ออกมานะอืมแล้วตอนนี้นะครับเราก็มีสาม Exclusive Unit นะครับอ่าที่จะมาเปลี่ยน เกมของเรานะครับอ่าแล้วก็จะปล่อยตัวออกมา แต่ก่อนที่จะปล่อยตัวเนี่ยขอให้ sneak เนี่ยมันแบบเกิน สามพัน ก่อนนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือเป็นเป็นเป็นพวกชุดนะครับหมายถึงว่าตัวละครตอนนี้เขาโชว์มาเป็นตัวนี้นะแต่เขาก็โชว์มาแค่นี้แหละเพราะเขาจะบอกว่าขอก่อนขออ่า reaction สามพัน ก่อนนะครับผมว่ามันเยอะเกินอ่ะเออแล้วการที่เขาแบบทำผิดออกมาเลยจะมานั่งขอ reaction เพื่อโชว์ sneak peek อะไรอยู่เนี่ยมันไม่ใช่การรับผิดชอบที่ดีเท่าไหร่รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยไอ ยู ไอ ที่ผมเห็นใน Anime Reborn เนี่ย ของล่าสุดนะณปัจจุบันนะครับในคลิปคลิปนี้เนี่ยมันทรงออกมาไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ อะไรเละๆเทะๆแล้วก็มีความไม่ smooth ด้วย จะบอกไว้ประมาณนี้ละกัน แต่ว่าเกมมันอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับ แล้วก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ แต่จริงๆมันมีแค่นี้เลย Anime Anime Reborn แล้วก็เอาเรื่องข่าวมานั่งคุยให้ทุกคนฟังนะครับ อืม จริงๆมันยังมีอีก map นะครับ ที่ตอนนี้ Sneak Peek มันออกมาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้อยากเอามานั่งคุยอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ เอ่อจริงๆ Universal เนี่ย ใครเป็นแฟนอยู่ก็มีนะครับ ใครก็สามารถไปเช็คได้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็การผมแบบว่าพยายามจะทำคลิปให้มันแบบ สั้นๆมาอัปเดตนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกมไหนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ ส่วนใครที่รอผม live stream อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเดี๋ยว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 ผมมา stream นะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย